สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สำนักวาติกันประกาศ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสแห่งศาสนจักรโรมันคาทอลิก สิ้นพระชนม์แล้วด้วยพระชนมายุ 88 พรรษา พระคาร์ดินัลเควิน โฟเรล เลขาธิการสำนักพระราชวังสันตะปาปาประกาศว่า เมื่อเวลา 7:35 น.ตามเวลาท้องถิ่น หรือ 12:35 น.ตามเวลาประเทศไทย สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสแห่งโรมได้เสด็จกลับไปยังบ้านของพระบิดา พระองค์ทรงอุทิศพระชนชีพเพื่อรับใช้พระเจ้าและคริสตจักรของพระองค์ คาร์ดินัลเฟเรลกล่าวต่อว่า พระองค์ทรงสอนให้เราดำเนินชีวิตตามค่านิยมของพระกิตติคุณ ด้วยความซื่อสัตย์ กล้าหาญและความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ยากไร้และผู้ถูกกีดกันมากที่สุด ด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับแบบอย่างของพระองค์ในฐานะสาวกที่แท้จริงของพระเจ้าเยซู เราขอฝากดวงวิญญาณของพระสันตะปาปาฟรานซิสไว้กับความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด และเมตตากรุณาของพระผู้เป็นเจ้าเพียงหนึ่งเดียว การประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นไม่ถึง1วัน หลังจากที่สมเด็จพระสันตะปาปาทรงปรากฏพระองค์ต่อสาธารณชน และตรัสปราศัยต่อผู้ศรัทธาจำนวนมาก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสยังทรงให้พรเนื่องในเทศกาลอีสเตอร์จากระเบียงมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในนครวาติกัน และก่อนหน้านั้น พระองค์ได้ทรงหารือสั้นๆกับรองประธานาธิบดีสหรัฐเจดีแวนซ์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเป็นพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 266 และเป็นพระองค์แรกที่มาจากละตินอเมริกา และเป็นหนึ่งในสมเด็จพระสันตะปาปาที่มีพระชนมายุมากที่สุด การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่พระองค์เสด็จออกจากโรงพยาบาลในกรุงโรม หลังทรงประชวรโรคปอดบวม ในระหว่างที่พระองค์เสด็จเยือนต่างประเทศหลายครั้ง ขณะที่พระองค์ส่งเสริมการสนทนาและสันติภาพระหว่างศาสนาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยให้การสนับสนุนผู้ที่ถูกกีดกันจากสังคม เช่นผู้อพยพ โป๊ปฟรานซิสแต่งตั้งคณะผู้เลือกตั้งเป็นพระคาร์ดินัลเกือบ 80% ซึ่งจะเลือกพระสันตะปาปาองค์ต่อไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2025 ทำให้มีความเป็นไปได้มากขึ้นที่ผู้สืบทอดตำแหน่งจะดำเนินนโยบายก้าวหน้าต่อไป แม้จะถูกต่อต้านอย่างหนักจากกลุ่มอนุรักษ์นิยม